นี้เรามาดูในส่วนของอาภายนอกของตัวรถ เอ็กซ์ ซี เก้าสิบ T แปด Twin X Engine นะครับ All Wheel Drive Plug-in Hybrid กันบ้างนะครับ รูปลักษณ์ก็ดูเป็นมาสปอร์ตครับ สวยงามดีนะครับ แล้วก็ให้ความหรูหรา อันนี้ก็คือในส่วนของด้านท้ายนะครับ ก็จะเห็นไฟท้ายที่เป็นแนวยาวนะฮะ แล้วก็ท่อไอเสียข้างหลังนี่สองท่อเลยนะครับ มาดูในส่วนของด้านท้ายกันบ้างนะครับ ก็กว้างขวางครับ เบาะสามารถพับปรับได้ครับ ห้องโดยสารตอนหน้าครับ เบาะนั่งครับก็ดูดีมีมิติครับ สามารถปรับระดับได้ครับด้วยระบบไฟฟ้านะครับ แล้วก็อันนี้คือตัวของพวงมาลัยนะครับ มีระบบควบคุมนะครับ นี่ครับ หัวเกียร์แบบคริสตัลครับ ปุ่มสตงสตาร์ทครับ แล้วก็ฟังก์ชันการใช้งานหน้าจอครับ เบาะนั่งแถวสองครับ กว้างขวางสะดวกสบายครับ ปรับระดับได้ครับ แล้วก็มีช่องแอร์ด้วยนะครับ ด้านหลัง แอร์ตอนหลังครับก็ถูกแยกส่วนจากกันนะครับ เรียกว่าหรูหราแล้วก็แฝงด้วยในเรื่องเทคโนโลยีครบครันครับ อันนี้เป็นการชาร์จจริงนะครับ ด้วยระบบ Plug-in Hybrid นั่นเองนะครับ อันนี้มีตู้ที่เรียกว่าต่อกระแสไฟโดยตรงนะฮะ ก็ถือเป็นเทคโนโลยีที่ทันสมัยช่วยในเรื่องของการประหยัดได้เป็นอย่างดีครับ อันนี้ขณะนี้กำลังอยู่ในโหมดของการชาร์จอยู่ ทางสื่อมวลชนนะครับได้มีโอกาสไปทดสอบนะครับ ระบบเทคโนโลยีสำคัญอันหนึ่งนะครับ ก็คือเทคโนโลยี Pilot Assist นะครับในเส้นทางของสวนสัตว์เปิดเขาเขียวนะครับ ซึ่งคุณนิติโมลาวันนะครับจากหนังสือพิมพ์แนวหน้าเนี่ยได้ไปลองทดสอบระบบนี้มา อยากเรียนถามว่าเมื่อกี้ไปลองมานี่สมรรถนะการขับขี่เป็นไงครับตัวระบบ
ก็โอเคครับ ถือว่าเป็นสมรรถนะที่ยอดเยี่ยมเลยทีเดียวสำหรับรถยุโรปใน รุ่นนี้นะครับ ระบบของมันก็ทำงานค่อนข้างง่าย ไม่มีอะไรซับซ้อน เข้ามาใน Cruise Control แล้วก็กดเลือกโหมดใช้งานได้เลย ไม่ยากครับ
ครับ แล้วในระบบ การใช้งานทั่วไปอัตราเร่งการขับขี่นี่เป็นไงบ้างครับ
อัตราเร่งค่อนข้างดีด้วยเครื่องยนต์ขนาด สองจุดศูนย์ ลิตร แต่ก็ขับเคลื่อนมีทั้งเครื่องยนต์มอเตอร์ แล้วก็จากมอเตอร์ไฟฟ้านะครับมันก็ทำให้แรงงาน
ครับ
มีพลังงานมากพอเหลือเฟือครับ แล้วก็ประหยัดน้ำมันอีกด้วยครับ
ครับเห็นว่าประหยัดถึง สี่สิบห้า กิโลเมตรต่อลิตร ถ้าใช้ระบบควบควบรวมทุกอย่างเข้าด้วยกัน
ครับ ใช่ครับ
ครับราคาเห็นว่าประมาณ สี่ล้านสี่แสนเก้าหมื่น บาท
ใช่ครับ ราคา สี่จุดสี่เก้า ล้านบาท
ครับก็ใครที่สนใจก็ลองเลือกไปทดสอบไปลองกันดูได้นะครับ ที่โชว์รูม Volvo ทั่วประเทศไทยครับ ครับเสร็จสิ้นไปเป็นที่เรียบร้อยครับสำหรับการทดสอบ Volvo เอ็กซ์ ซี เก้าสิบ T แปด นะครับ เป็น Twin Engine นะครับ แบบ Plug-in Hybrid ครับ วันนี้ขับมาจากเอ่อสวนสัตว์เปิดเขาเขียวกลับมาถึงกรุงเทพนะฮะ ต้องยอมรับว่าในสมรรถนะของเครื่องยนต์หรือขุมพลังนะครับ ตัวนี้นะครับ สอง ลิตรครับ แต่ให้สมรรถนะ สามร้อย กว่าแรงม้าเมื่อเออตัวระบบต่างๆทำงานร่วมกันนะครับ ให้การขับขี่ที่สนุกสนาน แล้วถือเป็นเอ่อสมรรถนะรถที่เรียกว่าเราลองแล้วเราประทับใจจริงๆครับ รวมถึงระบบเทคโนโลยีต่างๆที่อัดให้มานะครับสำหรับวันนี้นะครับ มอเตอร์อุ๊บ ดอท คอม นะครับ คาร์ไลเวย์ ดอท คอม รวมถึง Smart Life Radio ห้า แปดสิบเก้าจุดห้า ซึ่งสามารถติดตามได้ทุกวันเสาร์นะครับ เที่ยงวันถึงบ่ายโมง ต้องขอกราบลาไว้เพียงเท่านี้ โอกาสต่อไปครับ จะให้คุณผู้ชมได้ สัมผัสกับรถดีๆนะฮะว่าส่วนจะเป็นรุ่นไหนแบบไหนอะไรงั้น เราติดตามกันอีกทีครับ วันนี้ขอลาไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ